สวัสดีครับ ดิวนะครับ จากชายคาป่าสวนนะครับ ก็ วันนี้จะมา ถ่ายอัปเดตสวนนะครับ เพราะว่าเห็นมีผู้ติดตามเขาถามว่าตอนนี้สถานการณ์ ต้นทุเรียนในสวนเป็นไงบ้างครับ ผมก็จะมาถ่ายให้ดูนะครับ อันนี้เริ่มด้วยมะละกอก่อนนะครับ เพราะว่า เริ่มปลูกมะละกอครับ เพราะว่าตอนที่นั้นไม่ได้ปลูก เลยไม่มีมะละกอกิน ก็เลยไม่ได้สนใจในกฎกติกาของ อินทรีย์เนาะ เพราะว่ามะละกอเขากังวลว่ามันเป็น พืช GMO นะครับ ถ้าเกิดปลูกไว้ในแปลงเนี่ยมันก็ จะไม่ผ่านในเรื่องของ เกษตรอินทรีย์นะครับ แต่ผมก็เอามาปลูกนะครับ เพราะว่า เป็นเก็บเมล็ดพันธุ์เองนะฮะ ซึ่งมันก็ยืนยันไม่ได้หรอกว่าเป็น GMO ไหมก็ ปลูกเพื่อกินครับ ไปดูทุเรียนกันดีกว่าครับ ต้นนี้ ก็ประมาณนี้ครับ เพื่อนๆก็ลองไปเทียบในคลิปเก่าๆผมก็ได้นะครับว่า มันประมาณไหนแล้ว คือต้นนี้ต้นที่ติดกับแปลงผักนะครับ ซึ่งปีที่แล้วก็ติดดอก ติดลูกเล็กๆแล้วก็ร่วงครับ เพราะว่า <laughs> ผิดพลาดเรื่องการให้น้ำ ส่วนปีนี้ก็มาผิดพลาดเรื่องการให้น้ำอีกนะครับ มันก็เลยไม่ได้แตกดอกนะครับ <coughs> มันน่าจะงดน้ำน้อยเกินไปครับ ก็เลย ตอนนี้อยู่ในช่วงของการ งดน้ำอยู่ครับ ไม่รู้ว่ามันจะแตกดอกชุด2ไหม นะฮะ นี่คือต้นแรกก็ข้างล่าง ต้นนี้ก็โตแล้วนะครับ ส่วนต้นนี้ที่ว่าอาการ ไม่ค่อยดี ตอนนี้ก็ประคองตัวครับ แต่มันก็โดนต้นลิ้นจี่ต้นนี้นะครับ บดบังอยู่ <laughs> มันก็น่าจะ ไม่ดีเท่าไหร่ต้นนี้ก็ไม่เป็นไรครับ ปล่อยไว้งี้ รอดก็รอดไม่รอดก็ ว่ากัน เพราะว่าผมคงเอาลิ้นจี่ไว้นะครับ ลิ้นจี่มันก็ปีนี้ไม่ติดดอกนะครับ โซนนี้ครับ7ต้นไม่ติดดอกเลย ปีที่แล้วติดแต่ปีนี้ไม่ติด ก็อย่างที่บอกครับว่า ผมผิดพลาดเรื่องการ งดน้ำนะครับ ต้นข้างล่างที่ว่าต้นใหญ่สุดต้นโตสุดก็ ไม่ติดดอกครับ <laughs> 2 ปีต้นนี้ไม่ติดดอก2 ปี แต่ดูปีนี้ครับงดน้ำแล้วไม่รู้จะติดไหม อันนี้ก็มะละกอครับปลูกแซมไว้กิน นะครับ ส่วนต้นข้างบนนี้ ก็ไม่ติดดอกเหมือนกัน อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวมะละกอเขาตายแล้ว ไม่ช่างมัน <laughs> นะครับ ก็ปลูกใกล้ต้นมังคุดเดิมที่พ่อปลูกไว้หน่อยนะครับ ก็ไม่เป็นไรช่างมันเดี๋ยวค่อยตัด ไม่ให้มังคุดมันโตไปกว่านี้ แล้วก็ให้มันเบียดเบียดกันอย่างนี้แหละ ช่างมันเถอะ <laughs> นะครับ นี่คือโซนข้างบนนะครับ ก็ไปเทียบกับคลิปก่อนๆของผมได้นะครับ ไม่รู้มองเห็นชัดไหม มันช่วง 11 โมงนะครับ 10 โมง ก็แสงจะเยอะหน่อย เป็นหน้าหนาวนะครับ เช้าๆผมหนาวผมก็เลยไม่ได้ถ่ายครับ มาถ่ายช่วงนี้ให้ดู <coughs> ส่วนต้นนี้ก็ไม่ดีหรอก เพราะว่ามันอยู่ดินที่แข็งนะครับ ดินโพนเหรอ บ้านผมเรียกว่าดินเหนียวนะครับ ดินมันแข็ง ให้น้ำก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ปล่อยไว้อย่างนี้แหละครับ เผื่อมันรอด อันนี้ผมกำลังให้น้ำอยู่ครับ ให้น้ำทุเรียนโซนข้างล่างครับ อันนี้มังคุดนะครับ มังคุดก็ได้กินลูกแล้ว ปีนี้ ปีที่แล้วได้กินลูกแล้ว ก็ได้กินไม่เยอะหรอก เพิ่งติดลูกปีแรกนะครับ ก็ได้กินบ้าง มะนาวนะครับ ส่วน ก็มีต้นนี้ ต้นนี้ยังไม่ติด ยังไม่เป็นไรเลย ยังต้นเล็กอยู่ครับ เพราะว่ามันเพิ่งจะฟอร์มต้นมั้ง ก็ยังเล็กอยู่นะครับ ถัดไปข้างล่างนู่นนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างล่างครับ เดี๋ยวผมพาไปดูข้างล่างตรงโน้นนะครับ ไปครับ ก่อนลงไปข้างล่าง ข้ามมาดูโซนนี้ก่อนครับ ฝั่งนี้ ตอนเมื่อกี้มาจากฝั่งโน้นเนาะ เดินมาจากฝั่งโน้นที่ต้นมังคุดอยู่ตรงนั้นครับ อันนี้ก็เป็นต้นทุเรียน ทุเรียนนกเนาะ <laughs> ไม่โตครับ ถ้าคนไปเทียบดูคลิปเก่าๆผมก็คือมันก็จะเท่านี้เหมือนเดิม ส่วนต้นโน้นก็ทุเรียนบ้านครับ ก็มันตอนที่แล้งจัดๆร้อนๆจัดยอดมันเหี่ยวมันจะตายครับต้นโน้น ก็ปลูกไว้ครับ เผื่อมันรอดก็จะได้เสียบยอดอีกทีหนึ่ง อันนี้น่าจะไม่รอดละ <coughs> ถึงรอดก็โต คงโตไม่ดีครับ ผมก็เลยเอาลำไยคริสตัลเหรอ มาใส่ครับ ใส่แทน ส่วนตรงต้นโน้น ต้นโน้นนะ อันโซนนี้เป็นดินแข็งมากครับ ตรงนั้นก็กลายเป็นผมเอาไผ่หวานนะครับ ไผ่หวานปลูกแทนครับ หลังจากที่เอาทุเรียนแล้วไม่โต ไปดูใกล้ๆครับ ไม่รู้แสงจะนั่นไหม เห็นไหม ทุเรียนนกใส่แล้วมันก็ไม่โตครับ เพราะว่าดินมันแข็ง ผมปรุงดิน ขี้เกียจปรุงดินไม่ใช่หรอก ปรุงไปก็แค่ระดับหนึ่ง แค่โซนนั้น พ้นโซนนั้นไปมันก็ไปเจอดินแข็ง โซนเนี้ยดินแข็งมาโซนเนี้ยมันก็ไม่โตอยู่ดีครับ ผมเอาอะไรนะ เอาอะโวคาโดมาใส่ ก็ตายเรียบร้อย ทีนี้ก็เลยเอาเป็น ไผ่มาแทนแล้วกันอย่างน้อยก็ได้กินไผ่หวานนะครับ ส่วนต้นโน้นครับฝั่งโน้นที่ผมถ่ายแล้วที่ว่ามันกำลังฟอร์มต้นอยู่ครับ <coughs> สวนผมรกครับช่วงหน้าแล้งผมไม่ตัดหญ้า <laughs> ไม่ตัดหญ้าครับเนี่ยฮะ สวนผมปล่อยรกแบบนี้เลยแต่ว่าก็เครื่องตัดหญ้าพังด้วยแหละถ้าเกิด เสร็จแล้วก็คงมาตัดให้มัน เบาลงบ้างนะครับก็มี ต้นโน้นต้นหนึ่งนะครับทุเรียน มองไม่ค่อยเห็นแสงนะครับ ส่วนผมก็จะรกประมาณนี้แหละ <laughs> ไม่ใช้ยาไม่ฉีดยาไม่อะไรทั้งนั้นผมตัดเองนะครับ ก็ส่วนต้นโน้น ต้นนี้ต้นนี้นี่ต้นเล็กที่ผมปลูกไว้เพื่อเสียบยอดนะครับไปดูใกล้ๆก็ได้ <coughs> นี่ครับ ปลูกไว้เสียบยอดส่วนตรงโน้น ที่เป็นหัวโน้นนะครับ ตรงรกๆนะครับนี่ตรงนี้ ผมใส่มังคุดนะครับมังคุดแทนเพราะว่า ทุเรียนสู้ดินแข็งไม่ไหวนะครับ ดินมันแข็งจัดมันเป็นดินเหนียวปนทรายเนาะ <coughs> ส่วนต้นโน้น ต้นนี้ครับต้นนี้มาเดินไปใกล้ๆครับ มันก็จะ ไม่รอดครับตอนนั้นที่ว่ามันเจอแล้งแล้วก็มัน ยอดเหี่ยวแต่ปีนี้ต้นไม่สมบูรณ์ต้นจะตายยังติดดอกเฉยเลยครับโซนข้างล่างนี่ติดดอกครับ นะครับติดดอก ไม่รู้เห็นไหม เดี๋ยวจะเปียกน้ำอีกผม โอ้ยไปไหนดี ครับดูเห็นไหมฮะ ติดดอก ช่วงกำลังติดดอก ต้นไม่สมบูรณ์ครับต้นแย่เลยผมว่าต้นมันไม่ดี นี่ครับโอ้ยเปียกน้ำโอ้ เนี่ยมันจะตายแล้วมันแห้งมันแรง เนื้อดินมันก็แข็งนะครับ แต่มันติดดอกเฉยเลย ข้างบนติดดอกก็ประคองไว้ครับติดก็ติด ไม่ติดก็ปล่อยครับผมปล่อย ถ้าไม่ติดลูกก็ไม่เป็นไรติดก็อาจจะเอาไว้แค่ลูกหนึ่งสองลูกแหละ ผมคงไม่เอาไว้เยอะครับเพราะต้นมันไม่โตเท่าไหร่ครับ ต้นมันยังเล็กอยู่ต้นมันยังนั่น ติดดอกแล้วครับ ต้นนี้ติดดอก ข้างล่างติดดอกเพราะข้างล่างงดน้ำได้นานอยู่ครับ เพราะว่ามันเป็นไม่ใกล้ประปาเนาะบวกกับตอนนั้น ปั๊มผมพังด้วยครับเพิ่งจะซ่อมปั๊มซื้อปั๊มมาเปลี่ยนใหม่ ก็เลยเพิ่งจะได้ให้น้ำมันครับ <coughs> ส่วนผมก็จะปล่อยรกแบบนี้แหละครับ ส่วนต้นนี้ก็ติดดอกอยู่ครับ ต้นนี้ที่ ถ้าดูคลิปเก่าๆที่ว่าผม มีอะไรกินโคนมันแล้วก็ผมตัดแล้ว ตัดต่ำเลยนะครับอันนี้คือจากยอดที่มันแทงยอดขึ้นมาใหม่นะกิ่ง ขึ้นมาใหม่มันก็เลย ดูเป็นต้นเตี้ยๆดีเหมือนกันนี่ก็ติดดอกครับต้นนี้ติดดอกเดี๋ยวนะครับ จะเปียกน้ำ <laughs> ลงก่อน โอเคนี่ครับ ก็เริ่มติดดอก อุ้ย <coughs> ก็เหมือนกันครับชุดนี้ก็ ติดเท่าไรก็เท่านั้นโอ้ผมก็คงไม่เอาไว้เยอะครับ ดูว่าปีประสบการณ์เรื่องการให้น้ำของปีที่แล้วแล้วดูว่าปีนี้ ผมก็ให้น้ำ ตามที่ ศึกษาหาข้อมูลมานะครับ ดูว่าจะติดลูกไหม เพราะว่าปีที่แล้วให้น้ำเยอะไปมัน ทิ้งลูกครับ ก็อดไปก็ปีนี้ดูอยู่เดี๋ยวควบคุมเรื่องการ ให้น้ำสายสปริงเกอร์ผม ขาดแน่เลยตรงนั้น เดี๋ยวค่อยมาซ่อมนะครับ อะโวคาโดโดนพายุพัด หักลงเหลือแค่นี้ครับ ที่เหลือผมก็เอามาปลูกใหม่ตรงนี้ แซมไปสะเดาโอ้ติดดอกแล้วสะเดา หวานนะครับสะเดาหวานขาวผ่อง ที่สวนผมไม่ใช้เคมีอะไรเลยนะครับ ไม่ใช้เคมีอะไรเลยให้แต่น้ำอย่างเดียวเอ้าหัวนี้ไม่หมุน อุ้ยอุ้ย ต้องเปลี่ยนหัวใหม่แล้วไม่หมุนเลยอยู่นี้เลย เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนหัวใหม่ไม่ได้เอา มันไม่หมุนมันจะพังละหัวนี้ ต้นนี้ก็ติดดอกแล้วครับ <coughs> ติดดอกแค่นี้แล้วครับ3ต้นข้างล่าง ที่ควบคุมการให้น้ำได้ครับก็เลย ติดดอกข้างบนนู่นก็มีครับ แสงอาจจะมองไม่เห็นครับ ติดดอกไม่เยอะแล้วครับเทียบกับในของเขาที่เขา ใช้ฮอร์โมนใช้อะไรต่างๆปุ๋ยเปยต่างๆเขาก็จะติด สวยเยอะเป็นพุ่มเต็มลำเต็มกิ่ง แต่ผมประมาณนี้นะครับ ติดแค่นี้แล้วถ้าติดลูกผมก็พอใจแล้วไม่ต้องเยอะหรอก ได้ 4-5 ลูกก็พอผมคงไม่เอาเยอะครับ ถ้าติดนะถ้าติดถ้าผมควบคุมการให้น้ำได้นะครับ นะครับต้นนี้ ข้างบนก็มีครับ ลองเอาไปเทียบกับคลิปเก่าๆช่วงต้นๆของผมดูครับ คือชุดนี้แหละ ที่ว่ามันเหลือรอดมานะครับจาก27ต้นเหลือ7ต้นข้างบน 4-5 ต้นนะข้างล่าง3ต้นครับ ส่วนข้างล่างผมก็มีปลูกที่ปลูกไว้เสียบยอด ก็มีต้นนี้ต้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอเสียบยอดใกล้น่าจะได้แล้วต้นใหญ่ละ เสียบจะไม่เก่งแล้วเสียบไม่เป็นด้วยอุ้ยกล้วยสุกเดี๋ยวต้องมาตัดกล้วย ประมาณนี้ครับอัปเดตสวนนะครับ ลองเอาไปปรับใช้ดูครับที่สวนผมนี่ ไม่ใช้เคมีอะไรนะครับปุ๋ยเคมีก็ไม่ใช้ ฮอร์โมนต่างๆผมไม่ใช้เลยให้แต่น้ำอย่างเดียวนะครับ ฮอร์โมน ของทุเรียนผมไม่ใช้เลย อะไรนะแตกตาดอกติดอะไรผมไม่ใช้เลยครับไม่ใช้อะไรเลย ไตรโคเดอร์มาก็ไม่ใช้ครับปล่อยธรรมชาติล้วนๆครับธรรมชาติเพียวๆนะครับ ก็รอดูครับรอดูผลงานว่า จะได้ไหมจะได้เหมือนที่เขาต้องใช้ ฮอร์โมนใช้อะไรต่างๆควบคุมไหมของผมไม่ใช้ ผมเชื่อว่าธรรมชาติก็คือธรรมชาติแหละ มันไม่มีอะไร เกินธรรมชาติไปได้มันต้องติดครับ อยู่ที่ว่า <coughs> เราต้องปรับสภาพยังไงให้มัน คือรู้ใจเขาครับว่าเขาเป็นยังไงพฤติกรรมเขาเป็นยังไงครับ ปีนี้ผมก็ปีที่แล้วผมพลาดเรื่องน้ำปีนี้ก็ พยายาม search เรียนรู้เรื่องการให้น้ำทุเรียนในช่วง ระยะต่างๆนะครับก็ลองดูครับว่าปีนี้ จะได้ลูกไหมนะครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับก็ ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปลงครับ เพราะว่าก็ มันไม่มีอะไรจะอัปเดตทีนี้ก็มี เพื่อนๆถามเข้ามาเรื่องว่าสวนเป็นไงบ้างก็เลยจะมาถ่ายอัปเดตให้ดูครับ ก็ลองเอาไปเทียบกับคลิปเก่าๆก็ได้นะครับหรือว่าถ้าเกิด มีคำถามอะไรให้ผมอยากดูอะไรเพิ่มเติมผมก็ถ้าผมว่างแล้วผมสะดวกผมจะมาถ่ายให้ดูนะครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้ครับ ไม่รู้จะ YouTube หรือว่า แอปต่างๆมันจะดันฟีดไหมครับเดี๋ยวผมอัปโหลดรูป อัปโหลดคลิปลงไปนะครับ โอเคครับขอบคุณมากๆครับที่ติดตามรับชมคลิปนะครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ช่อง Facebook เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ